เกิดมาเพื่อใช้ทุกวันทำเพื่อเธอ เกิดมาเพื่อใช้หัวใจ ดูแลแค่เธอ ขอแค่เธอปลอดภัยไม่ว่าต้องเจออะไรไม่กลัวสักอย่าง ทุ่มเทให้เธอแบบนี้ตลอดไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
งานเนี่ยถึงแม้มันจะเครียดก็จริงเนื่องจากรายละเอียดมันเยอะ ถ้าผิดพลาดแค่นิดเดียวก็จะส่งผลถึงระบบโดยรวมนะครับแต่มันก็ยังมีส่วนดีในการทำงานที่เป็น passion ที่ทำให้ผมทำงานอยู่ตรงนี้จนถึงปัจจุบันนะครับคือการที่เห็นว่าผู้ป่วยได้รับยาจากเราแล้วเนี่ยเขาโอเคเขาสบายใจ เพราะเราต้องเข้าใจว่าผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีความเครียดหรือความกังวลอยู่แล้วบางทีก็อาจจะแสดงอาการอะไรบางอย่างที่เราไม่พอใจออกมา ต้องพยายามอย่าไปฟังในสิ่งเหล่านั้น ที่เราควรฟังคือเราควรฟังว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง เข้าใจเขาไปถึงหัวใจเขาอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะสามารถทำงานไปในแต่ละวันได้นะครับผมสวัสดีครับผมเภสัชกรธรรมทะเอื้อเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในหนึ่งวันของเภสัชผสมยาเคมีบำบัดเนี่ยทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวันนี้โชคดีมาถึงก่อนเวลาครับมีตัวเลือกให้กินเยอะแยะเลยครับผมตรงตลาดนะตรงนี้ของกินก็จะเยอะหน่อยครับผมแล้วก็ของจะสับเปลี่ยนกันในทุกอาทิตย์นะครับโอเคก็ถึงแล้วนะครับห้องหน่วยบริการเภสัชกรรมด้านยาเคมีบำบัดที่ทำงานของเรานี่เองนะครับผมที่ตั้งอยู่ติดกับตรง โอ พี ดี เนี่ยก็เพราะว่าห้องผสมยาเคมีบำบัดเนี่ยพอผสมยาเสร็จปุ๊บก็จะสามารถส่งยาให้กับหน่วย โอ พี ดี ได้เลยสามารถนำไปบริหารยาให้กับคนไข้ได้เลยครับผมเข้าไปดูกันเลยครับและนี่ก็คือโซนออฟฟิศของห้องผสมยาเคมีบำบัดของเรานะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาทำโซนออฟฟิศกันก่อนนะครับสำหรับงานห้องผสมยาเคมีบำบัดนะครับในช่วงเช้าที่สุดเลยเนี่ยจะเป็นงานรับเคสที่เกินมาจากเมื่อวานครับผมจากนั้นตอนประมาณเวลา แปดโมงถึงเก้าโมงคุณหมอก็จะเริ่มตรวจเภสัชจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบรายการยาที่คุณหมอสั่งครับผมถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถตรวจทานซ้ำกับคุณหมอได้นะครับถ้ามองผ่านกระจกไปก็จะเห็นห้องผสมยาเคมีบำบัดครับห้องผสมยาเคมีบำบัดของเราก็จะมีตู้ผสมยาอยู่ทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกันทุกคนจะต้องแต่งตัวให้มิดชิดตามที่โปรโตคอลนะครับผมที่อยู่ตามตู้นี้จะเป็นยาเคมีบำบัดแบบที่ไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็นจะมีทั้งแบบผงแล้วก็แบบน้ำครับและถัดไปอีกตัวนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่คอยเก็บยาที่เป็นยาแช่เย็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบผงหรือแบบน้ำซึ่งตู้เย็นตัวนี้จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิที่ประมาณ สองถึงแปด องศา จากนั้นพอยาออกมาจากห้องผสมยาเคมีบำบัดนะครับก็จะถูกส่งมาที่โต๊ะบริเวณนี้เลยครับ พอยามาถึงโต๊ะบริเวณนี้เภสัชก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบยาก่อนที่จะถึงมือผู้ป่วยครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดครับผมซึ่งจะมีตะกร้าสำหรับใส่ยาเคมีบำบัดและพยาบาลก็จะมานำยาเคมีบำบัดจากในตะกร้านี้เนี่ยไปบริหารยาให้กับผู้ป่วยต่อไปนอกจากนี้แล้วยังมียากลับบ้านนะครับซึ่งผู้ป่วยจะนำมารับยาเองที่หน้าช่องตรงนี้ก็ได้หรือว่าถ้าห้องยาจะปิดแล้วยังไม่ได้ส่งยาให้กับผู้ป่วยเภสัชทุกคนนะครับผมจะนำยาตรงนี้ไปให้กับผู้ป่วยที่เตียงรายบุคคลเลยครับ และนี่คือหน้าตาของห้องยาชั้นหกครับห้องยาผู้ป่วยในจะมีตั้งแต่จัดยาจากผู้ช่วยนะครับแล้วก็มีจัดยาจากตู้ยา robot นะครับผมจากนั้นก็จะมาตรวจสอบโดยเหล่าเภสัชกรนะครับก่อนที่จะส่งลิฟต์ไปที่ชั้นเราครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของลิฟต์ของเรานะครับผม จากในลิฟต์เนี่ยจะมีตะกร้าอยู่หลายตะกร้านะครับผมซึ่งจะส่งไปตามชั้นต่างๆตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าเลยครับผม
ชั้นสองมีแซฟขอยาครับ
นอกจากนี้นะครับเภสัชกรก็ยังต้องทำงานร่วมกับสหวิชาชีพนะครับอย่างเช่นพี่ อาร์ เอฟ เอส นะครับผม อาร์ เอฟ เอส จะเป็นบริษัทที่โคร่วมกับโรงพยาบาลรามาธิบดีที่คอยอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับหน้าที่มีอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ หน้าที่ของพี่จะมีส่งยา ของหน่วยเจ้าหน้าที่พยาบาล ไอ พี ดี และ โอ พี ดี ค่ะ จะมีบริการส่งเลือดแลบ เบิกยาด่วน คนไข้ต้องการใช้ยา
นอกจากห้องยาชั้นหกที่เราต้องขอยาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีห้องยาชั้นอื่นที่เราจำเป็นต้องขอยาด้วยครับเพราะว่าห้องยาชั้นหกเนี่ยอาจจะไม่ได้มี item ทุก item ในโรงพยาบาลครับผมเพราะฉะนั้นห้องยาที่เราจะไปต่อไปเนี่ยคือห้องยาชั้นสี่นะครับผม จริงๆแล้วเราจะมีลิฟต์ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าลงแค่หนึ่งชั้นหรือสองชั้นเนี่ยแนะนำให้เป็นการลงด้วยบันไดหนีไฟดีกว่านะครับการใช้บันไดหนีไฟจะทำให้ประหยัดเวลามากกว่านะครับแถมได้ออกกำลังกายด้วยครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องยาชั้นสี่ครับผมจะเห็นได้ว่ายุ่งมากวันนี้ทั้งวันเนี่ยก็จะมีเคสประมาณ หนึ่งพัน เคสได้เลยทีเดียวครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาพักกลางวันกันแล้วนะครับเมื่อเช้าจากที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าโซนออฟฟิศเนี่ยมีการทำงานอะไรกันบ้างนะครับทีนี้เนี่ยช่วงบ่ายที่เราจะไปตามต่อกันเนี่ยจะเป็นในช่วงของการผสมยาในตู้เคมีบำบัดนะครับ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตทานข้าวกลางวันก่อนแล้วกันนะครับ ตามที่ได้กล่าวไปนะครับว่าห้องยาเคมีบำบัดของเราเนี่ยจะมีการส่งยาไปทั้งโรงพยาบาล ตามที่ได้เห็นจากที่ตรงนี้เนี่ยก็คือการขนส่งยาไปที่ short stay สองหรือไปที่อาคารหลังนั่นเองนะครับด้านในนี้นะครับก็จะมีพวกตู้เย็นนะครับผมแล้วก็มอเตอร์ไว้สำหรับขนส่งยาเย็น แล้วก็ที่ไม่ใช่ตู้เย็นสำหรับขนส่งยาที่ไม่ใช่ยาเย็น แล้วก็จะมีคุณ ไอ เอฟ เอส นะครับผมมาเข็นส่งไปที่ short สองครับรอบของการขนส่งเนี่ยวันหนึ่งจะมีอยู่หลายรอบครับผมรอบแรกจะเป็นรอบเก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งเที่ยงบ่ายบ่ายสองครึ่งแล้วก็สี่โมงครึ่งครับผมถ้าสมมุติมียาตกรอบไปห้องยาก็จะเป็นคนนำไปส่ง หรือว่าถ้าความผิดพลาดเกิดจากต้นทางเนี่ยต้นทางก็จะเป็นคนที่มารับยาเองครับ
ยามาส่งจ้า
หนึ่งค่ะ เซต หนึ่ง สองค่ะ
โอเค ครบค่ะ
สำหรับช่วงบ่ายนะครับผมจะได้ทำโซนส่วนของห้องผสมยาเคมีบำบัดนะครับและนี่คือห้องแต่งตัวก่อนที่จะเข้าสู่ห้องผสมยาเคมีบำบัดนั่นเองครับผมไปตามไปดูกันเลยครับ อ่างล้างมือของเราจะเป็นอ่างล้างมือแบบเซ็นเซอร์นะครับทำให้เภสัชเนี่ยไม่จำเป็นต้องจับกับอะไรเลยก่อนที่จะไปผสมยาเคมีบำบัดครับ เดี๋ยวไปดูข้างในต่อเลยครับ สำหรับที่นี่ก็จะเป็นโซนห้องผสมยาเคมีบำบัดของหน่วยผสมยาเคมีบำบัดอาคารพระเทพนะครับผมห้องผสมยาเคมีบำบัดจะประกอบด้วยบุคลากรทั้งหมดเจ็ดคนครับเภสัชห้าคนแล้วก็ผู้ช่วยอีกสองคนครับผม ซึ่งแต่ละตู้เนี่ยจะมีเภสัชประจำตู้อยู่ตู้ละหนึ่งคนรวมสี่ตู้เป็นสี่คนเภสัชอีกคนนึงจะทำหน้าที่ verify order ก็คือนั่งอยู่ที่เก้าอี้บริเวณนี้นะครับหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วและมีการแจ้งแล้วเนี่ยเภสัชเนี่ยจะทำการ verify order หรือตรวจสอบ order ซ้ำอีกครั้งก่อนที่จะเข้าไปทำในตู้ทำยา หลังจากนั้นเมื่อตรวจสอบแล้วปุ๊บ ผู้ช่วยเนี่ยก็จะนำยาเคมีบำบัดไปแจกจ่ายให้กับเภสัชกรตามตู้แต่ละตู้ครับผมพอเภสัชกรแต่ละตู้ผสมยาเรียบร้อยก็จะมีเภสัชคนที่เป็นคนตรวจสอบนะครับเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าปริมาตรถูกต้องหรือเปล่าพร้อมที่จะส่งออกข้างนอกครับผม โอเคเช็คนะครับ ยาเป็นคีทูด้านะแปดมิลลิลิตรใน normal ร้อยนะครับโอเคเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ยาได้แล้วครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลาตอนเย็นแล้วนะครับหลังจากเราผสมยาเคมีบำบัดเสร็จก็จะได้เวลาไปจ่ายยากลับบ้านให้กับผู้ป่วยเนื่องจากห้องยาจะปิดก่อนที่ผู้ป่วยจะให้ยาเสร็จนะครับเดี๋ยวแต่งตัวไปจ่ายยากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคนไข้ชื่อคุณ ครับ คนไข้เคยมีประวัติแพ้ยาไหมครับ ไม่มีเนาะเดี๋ยววันนี้มียากลับบ้านหนึ่งรายการนะครับผม หนึ่งเลยต้องเป็นคนใจเย็นละเอียดรอบคอบนะครับผมเพราะถ้าเราใจร้อนแล้วเราทำอะไรโดยไม่ละเอียดรอบคอบทำให้มันเสร็จๆไปเงี้ย เวลามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ย ผลกระทบมันจะเป็นวงกว้างแล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายมากครับยาเคมีบำบัดเป็นยาที่อันตรายนะครับแล้วก็มีราคาค่อนข้างจะสูงครับเพราะฉะนั้นความผิดพลาดเนี่ยจึงไม่ควรเกิดขึ้นเลยมันจะไม่เหมือนกับกินยาพาราเกินไปนิดหน่อยหรือว่ากินยาแก้แพ้เกิน สองสาม เม็ดอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างมากก็ง่วงใช่ไหมแต่ถ้าอย่างยาเคมีบำบัดอะถ้าได้ขนาดยามากเกินไปมันก็จะเกิดอันตรายต่อทางร่างกายได้เยอะมากกว่าถ้าผิดพลาดแค่นิดเดียวแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของในในทางของการปฏิบัติงานนะครับก็จะส่งผลถึงชีวิตผู้ป่วยได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถพลาดได้เลยเราต้องค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเช็คความถูกต้องนะครับผมถ้าพูดถึงนวัตกรรมใหม่ที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลรามาใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องของ robot นะครับหุ่นยนต์ที่ช่วยผลิตยาครับผมเนื่องจากยาบางชนิดเนี่ยจะต้องใช้เวลาการผลิตนานแต่ว่าไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นการที่ได้ robot เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมทำให้เภสัชกรเนี่ยสามารถไปทำงานอย่างอื่นที่อาจจะมีความละเอียดซับซ้อนมากกว่า
งานก็จะน้อยลงไหม
<chuckles> ก็ถามว่างานน้อยลงไหมเราก็ต้องไปตรวจสอบเครื่องมันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรวจสอบ robot อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีใช่แต่ถามว่างานน้อยลงไหมงานน้อยลงแน่ๆครับผมพวกงานที่ต้องใช้เวลาทำนานๆที่จะแบบใช้ความถึกอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ละเอียดอ่อนมากอย่างเงี้ยอืมก็จะสามารถช่วยเราตรงนี้ได้เยอะมากเลยครับผม
มันมีเคสที่ยากไหมคะที่ในการทำยา
อ๋อเป็นเคสที่เรียกว่ามีความเสี่ยงมากที่สุดดีกว่า ซึ่งเคสนี้เนี่ยยาที่ต้องทำเนี่ยเป็นยาที่หาไม่ได้ในประเทศไทยครับผมและขวดหนึ่งมีราคาหลายแสนเพราะฉะนั้นแล้วความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคือศูนย์ห้ามผิดพลาดเลยเพราะถ้าผิดพลาดคนไข้ก็จะไม่มียาให้เลยนะครับผมคือต้องขึ้นเครื่องส่งมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะมีความกดดันมากตั้งแต่ต้นทางจนถึงท้ายทางครับผม
แต่สุดท้ายแล้วก็
ใช่ไม่ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นครับ ถ้าพูดถึงคติในการทำงานเนี่ยครับก็คงจะไม่มีคำพูดอะไรที่เป็นคำพูดชัดเจนขนาดนั้นครับผมแต่พูดถึง passion ในการทำงานของผมเนี่ยคือการที่อยากดูแลผู้ป่วยทุกคนให้รับการดูแลที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะได้รับได้ครับผมถ้าเกิดวันหนึ่งคุณหรือว่าญาติของคุณได้ไปเจอกับเภสัชกรคุณอยากให้เขาเจอกับคนแบบไหนคุณก็ต้องเป็นคนแบบนั้นนะครับผม ถ้าคิดแบบนี้แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเจอแต่เภสัชกรที่ดีๆที่น่ารัก ครับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของเภสัชห้องผสมยาเคมีบำบัดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งเดี๋ยวเราเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านกันครับผม ไปครับ
เกิดมาเพื่อใช้ทุกวันทำเพื่อเธอ เกิดมาเพื่อใช้
บ๊ายบาย
หัวใจ ดูแลแค่เธอ ขอแค่เธอปลอดภัยไม่ว่าต้องเจออะไรไม่กลัวสักอย่าง ทุ่มเทให้เธอแบบนี้ตลอดไป ยี่สิบสี่ชั่วโมง